โอเคสำหรับประเด็นที่ถามว่าอาจารย์ทำไม Period หรือว่า Timr Frame 30 นาทีเนี่ยถึงเรียกว่าสัปดาห์ทำไม Timr Frame 4 ชั่วโมงถึงเรียกว่าเดือนนะครับ คืออย่างนี้คำว่า Timr Frame เนี่ยมันไม่ได้บ่งบอกถึงช่วงเวลา แต่มันบ่งบอกถึงราคาเปิดและราคาปิดต่อแท่งนะต่อแท่ง อย่างนั้นการที่ผมใช้เนี่ยผมไม่ได้ใช้แท่งเทียน ผมซูมให้เล็กๆ กราฟของผมก็จะเป็นเล็กๆเลยนะครับ ก็จะเป็นภาพเล็กๆที่มันไม่ได้ดู pattern ของแท่งเทียน ผมไม่ได้ยึดติดกับรูปธรรมแบบนั้น ผมยึดติดกับกราฟที่เป็น period ใหญ่อย่างนั้นผมซูมให้เล็กนะครับ พอซูมเล็กปุ๊บ period ที่ผมตั้งนะครับต่อแท่งประมาณ 30 นาทีเนี่ยพอผมรวมเล็กเนี่ยผมรวมได้ดูถึง 1 สัปดาห์เลยนะครับ ในกราฟที่ผมดูเนี่ยประมาณ 1 สัปดาห์คือในจอผมนะจะดูได้ประมาณ 1 สัปดาห์นะครับอย่างนั้น จงจำไว้ว่า Timr Frame ไม่ใช่ช่วงเวลาในการดู แต่เป็นแท่งเทียนที่ออกมาเท่านั้นนะครับ อย่าเข้าใจผิด อย่าเข้าใจแบบยุคเต่าล้านปีเมื่อ 10 ปี 15 ปีที่แล้วที่เขาเข้าใจแบบนั้นเมื่อ Period MA ต้องค่าเฉลี่ยประจำวัน ในสมัยนู้นมันไม่ได้มีคอมพิวเตอร์ที่ประมวลผลเป็น Timr Frame 15 นาที 30 นาที 1 ชั่วโมงแบบนี้ มันวัดด้วยวัน มัน ไม่มีคอม มันมีแต่กำแพงสีขาวยาวๆ แล้วก็ตีเส้นเฉลี่ยด้วยวันก็เรียกว่าค่าเฉลี่ยประจำวันในสมัยนั้นมันได้ แต่สมัยนี้ไม่ใช่แล้ว ทุก period ทั้งหมดหารประมวลผลด้วย Timr Frame ที่มีอยู่ในปัจจุบัน อย่างนั้นหยุดเข้าใจผิดตามวิธีคิดแบบเต่าล้านปี หรือว่ารูปแบบการสอนแบบเต่าล้านปีก็คือเชื่อมาแบบนั้นสอนมาแบบนั้นเข้าใจมาแบบนั้น ทุกวันนี้ยังใช้คำนั้นอยู่นะครับ ก็ไม่ถูกนะ ไม่ถูก Period ค่าเฉลี่ยประจำวันต้องใช้กับ daily ต้องใช้กับ daily นะ สมมติว่า daily เราใช้ daily แล้วเราใช้ period 100 อันนั้นมันหารด้วย 100 วัน แต่ถ้าเราใช้ period 1 ชั่วโมง เราใช้ Timr Frame 1 ชั่วโมงนะ period 100 นะ คือ 100 ชั่วโมง ไม่ใช่100 วัน นะฮะ หยุดเข้าใจผิดนะครับสำหรับ Timr Frame คำว่า Timr Frame ภาพรวมของกราฟ หรือการประมวลผลที่มีผลต่อสัปดาห์ นะฮะ Timr Frame สิ่งที่มีผล กับ Period 3 อย่างนี้ต่างกันนะ อย่าให้ 3 อย่างนี้เป็นอันเดียวกันนะครับ เขาจะรู้ว่าเราไม่รู้จริงนะครับ สวัสดีครับ